มีสิทธิ์ในการดูแลเขาได้ ด้วยเหตุ ด้วยเหตุที่ ลุงแดง เจ้าของ Oasis Sea World เป็นคนจันทบุรี ไปเที่ยวทะเลแล้วไปเจอโลมาที่ติดอวนชาวประมง นักเรียนจากบ้านทุ่งกลาง เจ้าของ Oasis Sea World ที่ช่วยโลมา มาอนุรักษ์ไว้ที่นี่ ชื่อลุงอะไรครับ ลุงอะไรครับ ลุงแดง พี่ขอถามน้องๆจากโรงเรียนบ้านตามูล โลมาที่อยู่ณ Oasis Sea World มีกี่ชนิด หัวกลมๆทุกคนช่วยกันตอบทุกโรงเรียน หัวกลมๆเรียกว่าหัว ปากยาวๆเรียกว่าปาก Very good ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ น้องฟังต่อนะลูก โลมาที่ Oasis Sea World เนี่ยไม่ใช่ปลา อดีตเคยยกขึ้นยกลงโรงเรียนไหนทำสวยอ่ะถ่ายรูปได้เลยค่ะ อ่ะยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง อันนี้คือหางโลมานะ ยกขึ้นยกลงอ่ะเอามือลงก่อนค่ะ ใครที่ ยกมือออกไปแล้วโบกซ้ายโบกขวา ช่วยหน่อยค่ะ ไปทำหางหางปลาหน่อยลูกหางปลา ปลาโดยทั่วไปท่านี้ท่านี้อ่า ทำหางโลมาให้พี่ดูหน่อยแล้วหางโลมา up up down down up up down โอ้โหระยองสวย น้องคะ ไอ คิว โลมาพอๆกับเด็กห้าขวบ ก่อนจะไปต่อ พี่ขอถามนะ ถามก่อนเลย ช่วยกันตอบนะดังๆนะ ใครโรงเรียนไหนไม่ตอบอายเขานะ โลมาที่บอกว่าไม่ใช่ปลา อดีตเคยมีขนปกคลุมร่างกายใช่ How are you สวัสดีครับ อยากจะทักทายจังอย่างที่บอกเลยอะโลมาไม่มีลิ้นไก่อะครับ แต่พูดไม่ได้ พูดไม่ได้แต่ก็อยากเปล่งเสียงออกมาแต่งานนี้ขอโดดก่อนโชว์ body ก่อนเลยอะครับ Dolphin Jumping Show ว้าวว้าวว้าวเฮ้ นักเรียน นักเรียนครับ วันนี้นักเรียนทุกคนเป็นกำลังใจให้โลมาแบบนี้โลมาปลื้มเลย ขอโลมาทักทายหน่อยได้ไหม ได้ไหม จริงๆนะ เราจะฟังกันนะ อ่ะ งั้นเรามาฟังเลย อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โลมาไทย มารยาทไทย กราบสวัสดีแบบไทยไทย วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะสพดอ่างคีรีจันทบุรี ขอบคุณท่านสทต้น ขอบคุณท่านรองเพียวนะคะ และคุณครูอาจารย์น้องๆนักเรียนที่มาเป็นกำลังใจยังไม่ได้ทักทายกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะคุณครูอาจารย์น้องๆนักเรียนจากบ้านทุ่งกลางจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คณะจากโรงเรียนอยู่เมืองแกลงจังหวัดระยองค่ะ สวัสดีคณะคุณครูอาจารย์จากบ้านตามูลค่ะ และก็สวัสดีพี่ๆจากมาเฮ้ขึ้นขึ้นลงลง up up down down up and down up and down up and down up up down down ขอเต้นหน่อยครับลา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 อ่ะน้องๆช่วยกันปรบมือตามจังหวะเพลงหน่อยลูกเฮ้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 อะตาติตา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 ติดานักเรียนคนไหนที่ปรบมือเป็นจังหวะให้โลมาขอให้สอบได้เกรดดีๆลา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 โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อยฮิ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 ตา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 ไอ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 ตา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 ดาดาดาอืมอ่าอืมนุ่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 มอ่า Thai trainers, Thai dolphin and Thai style โลมาในต่างประเทศยุโรปทำไมอะลูกฮะ อยากโชว์ตัวเหรอลูกสรีระเดี๋ยวค่อยโชว์เอาหมุนใครมาก่อนหมุนเลย น้องๆ ใครเคยไปเวียดนามบ้างยกมือ เวียดนามเขาเรียกโลมาว่ากาแฮว กาแฮวลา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 ตาดาตาตาดาดาแล้วเราก็ไปไปสนุกร่วมกันกับห่วงสวยๆ โลมาตรงไปยังห่วงครับ ไปดูกันเลย อะไรจะเกิดขึ้นครับ โอ้ฮัลโหลฮัลโหลอ่าขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ เขาเป็นเด็กที่รับผิดชอบเช็คกับ เชกับเฮ้ยโอ้โห ค่ะ ต้องขออภัยนะคะ รุ่นที่สองห้าหนึ่งสองเมื่อสักครู่ไปเสริมอุ้มลูกไปชมเลยค่ะ ลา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  ชาดิดาดิดาดิดาวดาดิดาดิอ่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ สวย วีดวิว วีดวิวโอ้ลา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 เห็นไหมคะหัวบาตรกับปากขวดเอ่อ acting เขาไม่เบาเลยค่ะสวย ช้างเอ๋ยช้างเอ๋ย เอาละค่ะและต่อไป เขาจะไปเดินโชว์กันไปดูกันเลย นั่น ไปยังเดินนะ โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ เอาเอาเฮ้ยใหญ่ ปรบมือให้ค่ะ เรียบร้อยกันแล้วเขาบอกว่าคราวนี้หลังจากเดินเสร็จจะไปไหนกันดีคะนอนคุณพระช่วยให้นอนเนี่ยนะนอนกลางวันเนี่ยนะเด็กๆนอนกลางวันบ้างหรือเปล่าคะสาม เราจะไม่ปรบมือให้หน่อยเหรอคะ เฮ้ เฮ้ เฮ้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 โอ้ มาเลยครับ Jump to the show พร้อม เตรียมตัว โอ้ โอ้โห บ้างก็เล่นบอลบ้างก็ลอดห่วง นักเรียนครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ โอเค ไปดูกันไปดูกัน เอาละครับผู้สอนกำลังเลี้ยงบอลนะคะขณะที่ น้องอุ่นจันทร์จะลอดห่วงสองห่วงโซ่ กระโดดได้ขอ เสียงปรบมือค่ะ ผ่านครับแล้วเราไปชมการลอดสี่ห่วงครับนักเรียน สองบวกสองเป็น very nice โอเค โอ้โห ปรบมือให้ค่ะ Dolphin Dolphin kick the ball show ใครหนอจะเป็นผู้โชคดี ใครจะได้ช่วยเล่นกับโลมา หางนักเรียน หาโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องโลมาคนเล็ก โอ้ โอ้ เฮ้ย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 เอาไปแล้วครับ เอาไปแล้วครับ เอาไปแล้วครับอ้าวโอ้โห เอานักเรียนครับ นักเรียนคนไหนหล่อที่สุดช่วยเก็บบอลให้โลมาหน่อยครับ ขอคนหล่อที่สุดนะเอาปรบมือให้คนหล่อหน่อยแล้ว Thank you Thank you ขอนักเรียนจากระยองฮะ ขอนักเรียนจากระยองคนไหนหล่อที่สุดช่วยเดินมาเขี่ยบอลลงน้ำหน่อยครับ ขอคนโตๆหน่อยนะฮะ ตัวใหญ่ๆหน่อยครับ มาแล้วครับ เอาหล่อที่สุดแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว คนเดียวคนเดียว ค่อยๆขึ้นมาหนูค่อยๆขึ้นมา อ่า แล้วช่วยโยนบอลไปข้างหน้า ฮึบโอ้ปรบมือให้เพื่อนครับ โอ้โห เด็กกล้าของเรา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บโอ้โห ไปที่บอลใบจิ๋ว ผู้ซ้อนลากลูกสีเหลืองมาแล้วครับ น้องๆคิดว่าผู้ซ้อนจะชูดลงตะกร้าได้หรือไม่ อ๊บโอ้โห สีแดงตัดไปก่อนเลยครับ ตัดหน้าโดนยิงไปแล้วครับครับโอ้โห ขอบคุณครับ โชว์ body โชว์หล่อและโชว์ตัว Dolphin Jumping Show ต้องสูงขนาดนั้น เอาเบาๆก็ได้ไม่ต้องสูงมาก Are you ready? Are you ready? เอ๊ เดี๋ยวเราไปวิ่งแข่งกันดีกว่า ให้นักเรียนช่วยกันเชียร์ E A number one ใครเชียร์เอกปรบมือดังๆครับ เออ and number two ผู้สอนอวบอันอึมใครเชียร์ผู้สอนปรบมือดังๆครับ โอ้มาแรงมาแรงผู้สอนมาแรงลูก เข้าที่ระวังปลายค่ะ โอ้โห ผู้ชนะก็คือน้องเอกเอกอีเอกใครเชียร์เอกไว้ แหมใครเชียร์เอกไว้ถูกใจเลยเนาะเนาะไม่น่าเชื่อนะตัวเล็กๆเนาะแต่รู้หรือเปล่าว่าเอกโกง เอกปาดหน้าไปเฉยเลย ต่อไปนี้เรามาโชว์ลีลาการเล่นเรือของโลมากันบ้าง ไม่มีหางเสือไม่มีไม้พายไม่มีเครื่องยนต์ ผู้โดยสารคนเดียวครับผู้โดยสารคนเดียวนะครับแมนบอแมนไปแล้วให้โลมาโลมาสุยเรือค่ะลูก ภาษาจันทร์บ้านฉันเขาเรียกว่าสุยสุยแปลว่าดันระยองเรียกว่าอะไรคะ คำว่าดันระยองเรียกว่าอะไรคะ ฮะ ยู ใช่ป่ะ เอ้ยน้องนักเรียนงงอีกไม่เห็นมีเลยพี่เล็กบ้านพี่เล็กต่างหากยูอ่ะโอ้โห บ้านผมก็เรียกว่าดันนี่แหละอ่า พี่เล็กอย่าทำเฝดิเออเอาปรบมือให้โลมาหน่อยค่ะ แล้วเราไปต่อกันที่ เรื่องขอให้เฮงขอให้รวยจ้า เออ เออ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 เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยยับโอ้ย เฮ้ยยับขยับได้นะคะถ้าไม่อยากเปียกขยับได้แต่อันนี้มอบให้ด้วยใจเพราะว่าเป็นน้ำนำโชค อ่าโฟหน่อยครับพี่พี่ฟ้าโฟโฟ อ่ะโอ มาแล้วน้ำจากปากโลมาค่ะเอ้ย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 โอ ยังไม่มีเสียงปรบมือจากนักเรียนเลย พ่นตั้งนานนะเฮ้ย เอาพ่นหน่อยพ่นหน่อย ฮ่า โอ้ย โอ้ เอ้ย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  เอ้ยยังไม่เลิกครับยังไม่เลิกครับมา เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้โห ขอบคุณค่ะ เฮ้ยโอ้โห ผมชื่อเอกสุดเท่และตัวใหญ่ พี่ครับขออภัยที่หล่อกว่า หยิบหมวกใส่ให้แล้วหรือแม่ขวัญตา ถ้าเห็นว่าเอกหล่อขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ จ้ะ นักร้องเสียงดี อ่ามาแล้ว ฟังเพลงนี้ค่ะ มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ มองนานๆช่วยกันปรบมือหน่อยแล้วอ่ะ เอามองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ เอาเอาเอามองที่ตา มองที่ใจ มองเข้าไปแล้วก็แล้วก็ฟันโหล ดูฟันโหลหนูไม่อยากจะบอกใครไม่ได้บูลลี่อะของจริงเลย ฟันโหลอะเราโหลเราก็บอกว่าเราโหล ง่วงครับเข่งเข่ง เออ บิ๊กเบลพุงเบลอเลยครับอันนั้นทำท่าเหมือนกิ้งก่ากิ้งกิ้งก่า แล้วก็ตื่นขึ้นมา เราไปเต้นออกกำลังกาย ดู exercise
I'm sexy and I know. I'm sexy and I know it.
เต้นเป็นป้าเต้นเป็นป้า อ่ะมา เฮ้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 
I'm sexy and I know it.
อ้าวพี่ๆนักเรียนไม่ยอมปรบมือตามจังหวะเต้นไม่ออกเลยอ่ะ อ่ะช่วยกันตาม
I'm sexy and I
จังหวะตามจังหวะ
I'm sexy and I know it.
ตาละชักเต่าตาละชักเต่าตาละชักเต่า
I'm sexy and
เฮ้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 
I'm sexy and I know it.
ตาละชักเต่าตาละชักเต่าตาละชักเต่าอ่ะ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 
I'm sexy and I know it.
After that, I feel try. Don't worry, we will massage you. Okay, massage. นอนลงครับ นวด อ่ะ อ่ะเอา เอาปรบมือให้หมอหน่อยค่ะ หมอนวดตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วหมอนวดก็จะแปลงร่างเป็นหนอน ขอเป็นนอนตัวใหญ่ตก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  Dolphin come up ฮึบฮึบ ฮึบฮึบหน่อยอู้ติดพุงติดพุงอ่าอย่างนี้ต้องไป คุณซอสจัดการให้ท่านี้ท่าฉวยของหนูค่ะ โอเค Go stay on โอ้ยเป็นลมเป็นลมปรบมือให้หน่อยค่ะ สุดยอด และเทรนเนอร์ก็ชวนโลมาไปอุ้มลูกกัน ไปดูกันเลยครับ ไหวไหมพี่ อุ้มไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อ่ะมองมองมอง อ่ะมาแล้ว อ่าน่ารักมากเลยครับเด็กๆปรบมือให้หน่อยค่ะ ภูมิไอ้ยา เฮ้ยจะ เออปรบมือให้ค่ะ เทรนเนอร์ตัดสินใจ ลงไปในน้ำ อะไรจะเกิดขึ้นกับเขา สังเกตเทรนเนอร์ที่อยู่ในน้ำครับ เทรนเนอร์ลืมตัวนะคะฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันคิดเพลินๆอย่าไปคิดอะไรมากนะ สู้ๆนะน้องฟ้า เราจะออกเดินทางไปด้วยกันนะ พี่ฟ้าไม่ต้องกลัวนะมาไกลเดี๋ยวกลับบ้านได้ขึ้นหลังหนูเลยนะ โอ้ยให้ขึ้นหลังเลยเหรอพี่หนักนะ จะหนักหนาสักเท่าไหร่เชียว มาเหอะเกาะหลังหนูก็ได้หนูจะเป็นแท็กซี่ให้พี่นะ โลมากับเทรนเนอร์เขาคุยกัน พร้อม ออกเดินทางได้ ไปยังเอ้ยเอ้ยไปยังไปยังเอกเอกเอกอย่าโม้ดิเอกอย่าโม้ดิเอกชอบโม้อะลูกเร็วเร็วเอกอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ป๊อปปา เอ๊ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราไม่ได้เรือแย่เดี๋ยวฟ้าฟ้าอย่ามั่นใจกับเรือมากนะเรือเนี่ยมันเป็นเป็นวัสดุที่แบบ ไม่ใช่นิ่มนะลูกฟ้าลืมตัวค่ะคิดว่าลูกบอลมั้งน่ะเฮ้ยเอาละครับโลมาเนี่ยเขารักเทรนเนอร์ รักนะจุ๊บจุ๊บ มาแล้วจุ๊บจุ จุ๊บรัก หอมหน่อยหอมหน่อยหอมเออสุดยอดเลยสุดยอดเลย ฮะโอ้ จุ๊บเหม่งด้วยค่ะน้องเดี๋ยวนะดูพี่ผู้ซ้อนหอมบ้างผู้ซ้อนบอกนะถ้าหนูหอมแล้วเสียงปรบมือคงจะเฮดังกว่านี้นะคะโอเคนะโอเคนะผู้ซ้อนหอมเลยนะโอ้ยยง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 อันงยงจูบ ขอบคุณกำลังใจค่ะ นักเรียนรู้ไหม นักเรียนคนไหนที่ปรบมือให้โลมาขอให้สอบได้เกรดดีๆค่ะ เลยค่ะ โลมาเป็นสัตว์พิเศษเขามีความมหัศจรรย์ทางด้านเสียง เสียงมหัศจรรย์จากโลมาจะเป็นคลื่นความถี่ที่ทำให้ผู้ฟังเกิดสุขกระปรี้กระเปร่าและ active ได้ผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์ออทิสติกความจำเสื่อมสมองเสื่อมหลงหลงลืมลืมนอนไม่ค่อยหลับเขาบอกว่าโลมาช่วยได้เขามีงานวิจัยตรงนี้และประสบความสำเร็จแล้วด้วยแต่สำหรับที่นี่เราไม่ได้ทำเรื่องนี้นะเรามีแต่โลมาเราอยากให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้แขก วี ไอ พี ของเราทุกคนนะ เอฟ ซี ของเราทุกคนได้ฟังเสียงจากโลมาน้องๆคะเดี๋ยวเราสะบัดมือแบบไหนคะพี่เล็กสะบัดมือแบบนี้นะทุกคนเลยนะสะบัดมือนะและฟังเสียงมหัศจรรย์จากโลมาค่ะ ได้ภาพไหมคะเนี่ยได้ภาพสวยไหมคะ สุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับน้องค่ะ สุขทุกวันที่จันทบุรีสุขทุกวันที่ โอ เอ ซี ซี World ชมชุดและนักเรียนที่ซื้อบัตรผู้ปกครองที่ซื้อบัตรหนึ่งแอคหนึ่งร้อยสำหรับผู้ปกครองและเด็กห้าสิบบาทเดี๋ยวมาถ่ายกันนะคะรวมไปถึงพี่ๆนะคะแต่ก่อนจะถ่ายเราจะดูสรีระก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราต้องดูสรีระก่อนนะคะในชุด Spinning Show สวยค่ะ